สวัสดีค่ะ แอนจะพามาปลูกอันบักพริกต่อจ้าวันนี้ โอ้ แดดก็ฮ้อนดีดีพี่น้อง สิพามาปลูกบักพริก นี่ หลายร้อยต้นอยู่จ้า กำลังขุดหลุม อากาศกำลังดี เริ่มแดด ว่างหันก็ลงบักเขือไปแล้วจ้านี่ เขือก็ลงไปแล้วว่างหันจ้า
จ้า ตัวนี้ก็จะเป็นอันบักเขืออันพันธุ์อันตอแหลจ้า หน่วยน้อยๆ กลมๆ กรอบดีดีจ้า แล้วก็แอนก็จะปลูกมะเขือไข่เต่านำจ้า แล้วก็ทางพุ้นก็สิเป็นอันมะเขือยาวสีเขียวจ้า ตัวนั้น ปีนี้อันมะเขือเปราะแอนเพาะบ่ขึ้นเลยจ้า เนี่ยแต่บักพริกงามงามจ้า เด็ดยอดออกแล้ว วันนี้เขากำลังแตกจ้า แดดกำลังฮ้อนพอดีพี่น้อง บ่ฮ้อนคัก มันอยู่ช่วงประมาณอัน 10 โมงถึง 11 โมงจ้า ปีนี้ก็สิลองปลูกแบบว่าบ่ต้องคลุมแล้วก็กับคลุมจ้า ว่าแบบใดเขาได้ผลผลิตดีจ้า เพราะว่าที่ตรงนี้แอนเพิ่งปลูกปีแรกจ้า แอนยังบ่รู้ว่าอันสภาพดินแล้วก็อันต้นไม้ต้นชนิดใดที่แบบว่าเขาอันเพาะขึ้นได้อันง่ายจ้า แล้วก็ได้ผลผลิตดี แอนก็เลยจะทดลองปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อยไปก่อนจ้า ปีนี้ แอนก็เฮ็ดประมาณอันเศษ 1 ส่วน 4 ของอัน บ่ถึงเศษหนึ่งดอกจ้า ประมาณเคิ่งสิ เคิ่งอีกเคิ่งหนึ่งแหมจ้า ของที่จ้า เฮ็ดผู้เดียวพี่น้อง ค่อยๆ เฮ็ดไปจ้า เมื่อยก็เซา มักปลูกเลยพี่น้อง มักมักพี่น้อง ใจมักคัก ปลูกผู้เดียวนี่ล่ะจ้า เพราะว่าแฟนเพิ่นก็มีงานประจำของเพิ่นอยู่แล้วเนาะจ้าเนาะ แอนก็ปลูกผู้เดียวไปเรื่อย ค่อยๆ ปลูกไปจ้า เพราะว่าแอนก็บ่ได้มีงานประจำอิหยัง ก็เลยปลูกผักแหมจ้า ปลูกผักแล้วก็เฮ็ดลูกชิ้น เฮ็ดขนมขายพอได้เงินจ้า อันนี้ก็สิปลูกบักพริก ปลูกผักไทยยามนี้ล่ะจ้า พอมีรายได้เนาะจ้าเนาะ มีเงินเจ้าของแล้ว โอ้ย มันหาเงินได้เจ้าของแล้วมันบ่รู้อะจ้า มันเว้าง่ายๆ บ้านเฮาก็คือแบบว่าอยากใช้หยังก็ใช้เงินคล่องจั่งซี้แหมจ้า เฮาอยากได้อิหยังเฮาก็ได้ แต่ว่าแฟนเขาก็มีให้เฮาอยู่หั่นล่ะ แต่ว่าเฮาก็อยากหาเองเนาะจ้าเนาะ ใช้สะดวก มือสะดวก เงินบ่ต้องคอยแบบว่าต้องไปบอกเพิ่นว่าต้องใช้ค่านั่นค่านี่เด้อ อิหยังประมาณจั่งซี้นะ เฮามีเงินเจ้าของ เฮาอยากซื้อหยัง อยากใช้หยัง เฮาก็ได้ใช้สะดวกมือจ้า ฮ้อนเด้อพี่น้อง แต่ก็อดเอา แต่ก็บ่ถึงกับแบบว่าฮ้อนคักจ้ะ 20 กว่าๆ นี่ล่ะจ้า ประมาณนี้ บักถั่วก็ฝักยาวก็กำลังขึ้นเด้พี่น้อง แต่ลืมถ่ายให้เบิ่งเด้วิดีโอ บางเทื่อเฮ็ดไปจั่งซี้ก็ลืมแหมจ้า อันมื้อนี้ก็ย่างมาปลูกผู้เดียวจ้า อันนี้ก็จะเอาปลูกลงดินไปก่อนจ้า ตัวนี้ อันถางนี่ ไอ้แปลงนี้บ่ได้อัน <coughs> เอาอันถุงรองดินจ้า ปุ๋ยอะ เพราะว่าอัน ก่อนที่อันนั้น เพราะว่าอัน เพิ่นเอาขี้ม้าให้หมู่เพิ่นน่ะ เอาขี้ม้าลงมาใส่แล้วจ้ะ แล้วก็พรวนดิน เต็มแปลงเลยจ้ะ ขี้ม้านี่ดีดีเด้จ้ะ งามดีแหมจ้ะ ปลูกผักงามงาม ย่างอันเอาใหญ่ๆ ใส่ไว้กับหลุมก่อนจ้ะ แล้วก็จะอันค่อยแกะลง แกะลง ปลูก 2 ชั่วโมงก็ได้หลายเติบอยู่เด้จ้ะ ค่อยๆ เฮ็ดไป แดดดีคักพี่น้อง ผักจะได้งามๆ จ้ะ วางย่างเข้ามาสวนนั่นก็เห็นอันกวางอยู่เด้จ้ะ สามโตพู้นน่ะ มาด้อมๆ จอบๆ มองๆ ก็เลยอันเฮ็ดเสียงอันใส่เพิ่นไป พากันวิ่งแล่นว่าซั่นพี่น้อง ถ้าบ่อ้อมรั้วนี่คือมุ่นอุ้ยปุ้ยพี่น้อง ผักที่ลงไว้น่ะ อันลงบักอึไว้แล้วจ้ะ บักอึฟักทองแล้วจ้ะ แล้วก็ข้าวโพด ข้าวเหนียวบ้านเฮาจ้ะ ปีนี้ก็จะปลูก เดี๋ยวก็จะได้เอาฟักบักแฟงแล้วก็แตงไทยเนี่ยมาลงอยู่จ้ะ เพราะว่ารออากาศอีกจักหน่อยก่อนจ้ะ แอนก็ยังสิเอาลง ขอให้งามๆ ดกๆ เนาะพี่น้องเนาะ อันแก้วนี่ก็จะเอาไว้แต่ปลูกปีหน้าจ้ะ อันใดแตกก็จะเลือกเบิ่งก่อนแล้วก็จะเอาถิ่ม อันใดยังพอใช้ได้ก็จะเอาไว้ปลูกต่อปีหน้าพี่น้อง เพราะว่ากระถางเขาก็มีราคาแพงแหมจ้ะ ก็ใส่แก้วพลาสติกเจาะก้นเอา เพาะก็งามคือกันจ้า โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเบิ่งยามเขียวๆ เนาะ โอ้ย เบิ่งแล้วสิมีความสุขพี่น้อง โอ้ย มันคิดภาพแล้วมันมีความสุขแหมพี่น้อง คนมักปลูกเนาะจ้ะเนาะ เห็นเฮาปลูกแล้วบัดนี้ เห็นผลผลิตของเจ้าของปลูกแล้วบัดนี้ โอ้ มีความสุขหลายจ้ะ เมื่อยเด้พี่น้อง มันบ่แม่นว่าบ่เมื่อยเด้ ปลูกผักเนี่ย พรวนดิน ก่นเอง เฮ็ดเองจั่งซี้จ้ะ มันก็เป็นความสุขน่ะ สิพาไปเอาน้ำมาหดแล้วพี่น้อง แล้วแล้ว ใกล้สิแล้วแล้วล่ะจ้ะ นี่จ้ะ ข้างหลัง ย่างมาข้างหลังก็สิเป็นร่องน้ำพี่น้อง โอ้ เจกหัวคือหยังเด้พี่น้องมื้อนี้
โอ้ มีฮอดกบ โอ้ บ่แม่น
มีหอยนำเด้พี่น้อง แต่บ่แน่ใจว่ามันกินได้บ่ ตัวเปกลมๆ แปๆ แหมจ้ะ บ่คือหอยจูบบ้านเฮาเด้ มื้อนี้ก็มื่นเด้พี่น้อง แต่อยากหัว แต่อยากหัว มันอันนั้น เดี๋ยวสิเอาเสียมมาเลาะๆ เป็นไอ้ขั้นบันไดอยู่ เปียกบัดนี้ เปียกขึ้นมาเกือบถึงพู้นละสุดกางเกงพู้นละจ้ะ ก็เลยส่งข้อความบอกแฟน <laughs> แฟนบอกว่าเดี๋ยวสิบอกปู่ไปรับว่าซั่น ย่างกลับบ้านสภาพนี้บ่ได้ดอกว่าซั่น เพิ่นว่า จ้ะ ก็แบกเอา ก็ไคจักหน่อยจ้ะ เพราะว่ามีธารน้ำอยู่ข้างหลังจ้ะ ย่างหดไปเรื่อยๆ จ้ะ โอ้ย ใจบ่รักนี่เฮ็ดบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เมื่อย เมื่อย เมื่อยอยู่ เมื่อยแต่มีความสุขแหมจ้า นั่นก็จะหดไปเรื่อยๆ จ้ะ ดีอย่างน้อยมันน้ำฟรีจ้ะ ข้างหลัง เดี๋ยวปีหน้าก็สิได้ขุดเอาแทรกเตอร์น้อยอะมาขุดร่องให้มันออกอีกจักหน่อยจ้ะ แต่ว่าน้ำเขาก็ไหลมาเรื่อยๆ แหมจ้ะ น้ำจากภูเขาเขา มันเป็นธารน้ำแหมจ้ะ สำหรับใช้การเกษตร หดเสร็จแล้วจ้า ทีนี้แอนก็จะได้กลับบ้านล่ะ จะเที่ยงแล้วจ้า เดี๋ยวสิไปกินข้าวเที่ยงย่างกลับบ้าน ตอนนี้แอนก็เอาผักบุ้งนาจ้ะ ตัวนี้มันเป็น มีน้ำจักหน่อย แอนก็สิเอามาปลูกตรงนี้นะจ้ะ ค่อยๆ ขุด ค่อยๆ ปลูกไปจ้ะ พริกก็ยังเหลืออยู่จ้ะ ตัวเนี้ย ก็เอาคลุมไว้ก่อนให้เขาปรับอากาศ ปรับอันนั้นก่อน เพราะว่าเขาอยู่ในบ้านแหมจ้ะ ก็ค่อยทยอยออกมาให้เขาปรับตัว ก็ยังเหลือบักหลายเลยจ้ะ บักพริก เนี่ย ข้าวโพดจ้ะ เอามาลงก่อนหน้านั้นฝนตก ออกเหลืองจักหน่อยจ้ะ แต่คงจะบ่ตายหรอกจ้ะ เพราะว่ายอดข้างในอะเห็นเขาเป็นสีเขียวๆ อยู่แหมจ้ะ เนี่ย บักอึจ้า บักอึก็แรกๆ ก็ทรงเป็นเหลืองคือกันจ้า ลงพร้อมกันกับอันข้าวโพด แต่ว่ายอดเขาขึ้นมาใหม่นี่ยังเป็นสีเขียวอยู่ หน้าดินแห้งๆ เด้พี่น้อง แต่ว่าเราขุดลงไปเนี่ย ดินเขาสิเหนียวมากเลย แล้วก็ยังมีน้ำอมน้ำอยู่แหมจ้า อันนี้ก็สิกลับแล้วจ้า ปีหน้าตรงนี้ก็สิถอน ก็สิเฮ็ด ก็สิปลูกบักอึจ้า เพราะว่าเดี๋ยวลองเบิ่งก่อนจ้าว่าสภาพดินเขาเป็นจั่งใดจ้า เอ้ย รถไฟมาแล้ว มักเบิ่งรถไฟแล่นพี่น้อง ย่างก็ใช้เวลาอยู่เด้จ้า
ย่างกลับบ้านไปกินข้าวเที่ยงพี่น้อง ใกล้สิเที่ยงแล้ว ย่างลากกระเป๋าเลยล่ะนี่ <laughs> ส่วนนี้ก็สิเฮ็ดเป็น มันข้างหน้าก็สิเฮ็ดเป็นหม่องนั่งจ้ะ หม่องเซาเมื่อย มีศาลาน้อยๆ เฮ็ดปิกนิกกินจ้าตรงนี้
จ้า ตรงนี้อนาคตอาจสิเฮ็ดเป็นศาลาน้อยๆ จ้า พอได้นั่งเฮ็ดปิกนิกอิหยังจั่งซี้จ้า มันเป็นปีแรกจ้า มันก็ยังเลยเพิ่นอั่นค่อยได้เฮ็ดอิหยังปานใดจ้า แฟนเพิ่นก็ทำงานจ้า อันนี้ก็เชือกไว้จะผูกเปลให้เด็กน้อยจ้า ตอนนี้ก็เดี๋ยวสินั่งถ่าปู่กันจ้า ให้ปู่เพิ่นมารับจ้า เพราะว่าแอนอั่นมื่นตกร่องน้ำแหมพี่น้อง มันมื่นแหมจ้า กางเกงกับรองเท้านี่เปียกว่าซั่น เนี่ยจ้า นั่นล่ะ เบิ่งแหน่ เลอะขึ้นไปทางพุ้นน่ะ ส่งรูปให้แฟนเบิ่ง แฟนบอกว่า โอ๊ย เดี๋ยวสิโทรบอกปู่อั่นไปรับดอกเด้อว่าซั่น เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่อั่นต่างเมืองจ้า นั่งชิงช้าถ่าปู่ไปก่อนจ้า เดี๋ยวเพิ่นสิมารับ ก็สบายเด้พี่น้อง ชีวิตแบบนี้ โอ้ ชิลแฮงพี่น้อง สบายสบายจ้ะ เมื่อยแต่มีความสุขอยู่พี่น้อง มีความสุขหลายจ้า เห็นปู่แล้วจ้า จะกลับบ้านก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง แอนฝากกดซับสไครบ์ กดแชร์ กดไลค์ให้แอนนำเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า